นี่ก็เป็นบรรยากาศของโซลทาวเวอร์นะครับผม ตอนประมาณบ่ายสาม อากาศค่อนข้างที่จะอุ่นนะครับ ไม่ร้อนมาก อันนี้ก็คนกำลังนั่งรอดูการแสดงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะแสดงอะไร แต่ว่ามีการแสดงแน่นอน การแสดงตัวนี้ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนว่าเขาทำอะไรกัน อันนี้เด็กเขาเล่นวงล้อกันนะ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นวิว น่าจะถ่ายรูปวิวตรงนี้ครับ พอดีกล้องโทรศัพท์คุณภาพต่ำหน่อย ก็อาจจะไม่ชัดนะครับ โอ้โห ผมว่า สามสี่ ครั้งเนี่ยผมไม่เคยมายืนยืนตรงนี้เลย แต่รู้สึกว่าจะสวยมาก สาดไปรอบๆครับ อือหือ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปที่สูงที่สุดของโซลทาวเวอร์นะครับตอนนี้นะ คนมาเที่ยวก็เยอะเยอะ หนาแน่นไปหมดครับ โซลทาวเวอร์ตรงนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ